โรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตทั่วโลก และยังเพิ่มขึ้นในทุกๆปี การรักษาในระยะเฉียบพลันเป็นปัจจัยที่ช่วยลดความพิการ และอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยได้เป็นอย่างดี ทุกๆหนึ่งนาทีที่ผ่านไปในผู้ป่วยสมองขาดเลือด หากไม่ได้รับการรักษา เซลล์ประสาทจะถูกทำลายนาทีละ หนึ่งจุดเก้า ล้านเซลล์ ทำให้เกิดความพิการ และนำไปสู่การเสียชีวิตได้ การรักษาในปัจจุบันจึงมุ่งเน้นที่การกู้กลับคืนของเซลล์สมอง ให้กลับคืนมาเป็นปกติให้มากที่สุด การบริหารจัดการ Stroke Fast Track ในโรงพยาบาล ถือเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาโดยเร็ว ผลการดำเนินการการจัดการระบบ Stroke Fast Track ในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีระยะเวลาเฉลี่ยตั้งแต่มาถึงโรงพยาบาล จนได้รับยา อาร์ ที พี เอ เฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบห้า นาที และมีผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาภายใน หกสิบ นาที เพียงร้อยละ แปดสิบห้า นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทีมพัฒนาการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ต้องมีการทบทวนการปฏิบัติงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันอุไรคำมาก ผู้จัดการศูนย์ความเป็นเลิศโรคหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ที่ผ่านมาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้มีการพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองระยะเฉียบพลันมาอย่างต่อเนื่องและอยู่ในระดับที่ดี แต่พบว่ายังมีหลายประเด็นที่เป็นอุปสรรคของการเข้าถึงยาในระยะเฉียบพลัน เราทำการทบทวนข้อมูลพบว่ามีเพียงคนไข้แค่ร้อยละ แปดสิบห้า เท่านั้นที่ได้เข้าถึงยาภายใน หกสิบ นาที ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราเลยมีการจับมือร่วมกันระหว่างทีม อี อาร์ อี เอ็ม เอส Stroke Unit และทีมแพทย์ ทีมเอ็กซเรย์ต่างๆ ในการทำระบบเชิงรุก ทำอย่างไรคนไข้ได้เข้าถึงยาอย่างรวดเร็วที่น้อยกว่า หกสิบ นาที
สวัสดีค่ะ ศูนย์รับแจ้งเหตุโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ พยาบาลอุรัสยารับสาย ต้องการแจ้งเหตุอะไรคะ แขนขาข้างขวาอ่อนแรงใช่ไหมคะ ตอนตอนนั้นมีอาการกี่โมงคะกำลังทำอะไรอยู่คะ ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะ ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวขอทราบที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อกลับค่ะ ค่ะ ค่ะ ศูนย์วิทยุเรียกทีม อี เอ็ม เอส พร้อมที่รถเวลานี้ รับแจ้งเหตุผู้ป่วยชายอายุ ห้าสิบ ปี มีอาการแขนขาข้างขวาอ่อนแรง ประมาณตอน เก้าโมงครึ่ง สถานที่เกิดเหตุ ใกล้เคียงวัดธรรมกาย วแปดเพิ่มเติมวศูนย์ศูนย์
คนไข้ครับจะตรวจร่างกายหน่อยนะครับเดี๋ยวมองตามนิ้วพยาบาลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยกแขนสองข้างนะครับ โอเคครับเอาแขนลงครับผม
จุดเริ่มต้นดังกล่าวทำให้มีการพัฒนาปรับปรุงระบบ Stroke Fast Track ในโรงพยาบาล โดยการนำหลัก สาม พี Purpose Process และ Performance ในการกำหนดประเด็นสำคัญ เป็นแนวคิดในการพัฒนาว่า ทำอย่างไรให้ผู้ป่วยเข้าถึงยา อาร์ ที พี เอ ที่รวดเร็วและมีความปลอดภัยเมื่อมาถึงโรงพยาบาล โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการปรับแนวปฏิบัติใหม่ที่เกิดขึ้นจากการทบทวนจากแนวปฏิบัติเดิม พัฒนาการรักษาแบบระบบเชิงรุก โดยจับมือกับทีมแพทย์ อี อาร์ อี เอ็ม เอส Intervention และ Stroke Unit โดยปรับกระบวนการของ Stroke Fast Track ให้เกิดความรวดเร็ว ทำการทบทวนการคัดแยกอาการ การรักษา และการให้ยาทันทีที่ห้องเอ็กซเรย์ และนำผู้ป่วยเข้ารับการรักษาใน Stroke Unit ทันที จากการพัฒนาคุณภาพการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีอัตราการเสียชีวิต และระดับความพิการที่ลดลง โดยทีมพัฒนาการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง มีหนึ่งประโยคที่มีความหมายและเป็นแรงผลักดันของทีมพัฒนาคุณภาพระบบการดูแลผู้ป่วยโรคสมองว่า ทำอะไรก็ได้ที่มีประโยชน์กับผู้ป่วย ด้วยความร่วมมือของพวกเรา
จากการพัฒนาระบบดังกล่าวทำให้ผู้ป่วยทุกรายที่มาในระยะเฉียบพลันเข้าถึงยาภายใน หกสิบ นาทีเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเวลาเฉลี่ยของการได้ยาเมื่อคนไข้มาถึงโรงพยาบาลจะอยู่ที่ สามสิบสอง นาที
ครับก็ปัจจัย ที่ทำให้ Stroke Fast Track ของ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติประสบความสำเร็จนะฮะก็คือเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วก็ การช่วยเหลือกันของ Multidisciplinary Team นะครับ
ครับจริงๆคือผมคิดว่าเป็นการมองผลลัพธ์ของผู้ป่วยเป็นสำคัญนะครับก็คือเราเราควรจะเลิกความคิดที่ว่าคนไข้แผนกนี้เป็นของคนนี้คนไข้แผนกนี้เป็นของคนนี้ครับจริงๆถ้าเรามองผลลัพธ์ว่าผลลัพธ์สูงสุดของคนไข้คืออะไรอย่างเช่น stroke เนี่ย ความความเร็วเนาะเรื่องของเวลามันสำคัญมากเพราะฉะนั้นเราควรมองในภาพรวมว่าอะไรบ้างหรือหน่วยงานใดบ้างที่จะทำให้ผู้ป่วย stroke ได้รับยาได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วเนี่ยก็คงร่วมมือกัน
บทบาทที่สำคัญของ Nurse Case Manager Stroke นะคะ ก็คือความนุ่มลึกทางด้านคลินิกของโรคหลอดเลือดสมอง และการประสานความร่วมมือระหว่างทีมสหสาขาวิชาชีพค่ะ
สิ่งที่ดิฉันคิดไว้เสมอคือทำยังไงก็ได้ให้ผู้ป่วยและญาติกลับไปใช้ชีวิตให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดค่ะ
เฮ้
การพัฒนาคุณภาพระบบบริการผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ไม่เคยหยุด ทำให้ผลลัพธ์ที่ดีเกิดกับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง สร้างความภาคภูมิใจของชาวโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ที่ได้ร่วมมือกันช่วยเหลือผู้ป่วย ช่วยเหลือประชาชน และเป็นโรงพยาบาลต้นแบบเกี่ยวกับระบบการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองของประเทศไทย